มื้อนี้จะพาทุกคนมาเบิ่งเครื่องกรองน้ำ เครื่องกรองน้ำตัวนี้ค่ะเบนเป็นคนออกแบบเองบ่ว่าจะเป็นตัวเครื่องและไส้กรอง ตอนนี้กำลังจะเอาเครื่องกรองน้ำมาเฮ็ดการทดลองด้วยบ่อน้ำบาดาล การสร้างเครื่องกรองน้ำมื้อนี้ก็มีสองกลุ่ม มีกลุ่มเบนและก็อีกกลุ่มนึง
อันนี้
กับหมู่ที่มาเบิ่งในการทดลองในครั้งนี้ ตอนนี้เรากำลังจะย่างไปเบิ่งบ่อน้ำบาดาลว่าน้ำบาดาลที่เราจะนำมาทดลองหาสภาพแวดล้อมเป็นแนวใดน้ำมีความเป็นแนวใด จากสภาพแวดล้อมและพื้นที่การขุดบ่อน้ำนี้เฮ็ดให้เราได้เห็นว่าน้ำค่อนข้างที่จะเปื้อนและก็บ่ได้ถือการรักษาและก็การดูแลมาก่อน เบิ่งแต่ขอบอ่างค่อนข้างที่จะแดงใบไม้ใบตองไม่อย่างก็ตกลงไปหลาย บางที่สัตว์ก็อาจจะตกลงไป ก่อนหน้าหั้นยังบ่มีผาอัดปากบ่อไว้ แล้วก็บ่อตัวนี้จะบ่ได้ค่อยใช้งานมาเป็นเวลาโดนแล้ว ตอนนี้อาจารย์กำลังสอนวิธีประเมินสภาพแวดล้อมเกี่ยวกับอ่างน้ำและก็สภาพแวดล้อมต่างๆ ที่เฮ็ดให้บ่อน้ำบาดาลมีความเสี่ยงในการนำใช้น้ำอย่างหลายอาจารย์เพิ่นก็แนะนำวิธีป้องกันและรักษาให้บ่อน้ำบาดาลเฮามีความสะอาดนำใช้ได้ดีขึ้น คือบ่อนี้ก็คือเปื้อนบ่ได้รับการรักษามาโดน แถมยังตั้งอยู่กองต้นไม้เฮ็ดให้ใบไม้หักตกลงไปสะสม การที่ใบไม้หั้นนะตกลงไปในบ่อน้ำบาดาลหลายๆครั้งหลายๆเทื่อมันก็ไปสะสมในก้นบ่อบาดาลเฮ็ดให้เกิดเป็นน้ำเสียได้ เวลาเราดูดนำมาใช้หั้นนะมันก็จะมีกลิ่นเหม็นในน้ำบาดาล หลังจากที่เราประเมินสภาพแวดล้อมของตัวบ่อแล้วเรากำลังสิกลับไปที่เครื่องกรองน้ำที่เราออกแบบมาเพื่อนำใช้ในครัวเรือน เครื่องกรองน้ำบาดาลที่เบนออกแบบและสร้างขึ้นมาในรอบนี้ แม่นอยากให้เป็นเครื่องกรองน้ำที่มีขนาดไวนำใช้ได้ทันใจ อันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องที่อาจารย์จะนำมากวดค่าธาตุเคมีต่างๆว่าได้มาตรฐานบ่อาจารย์จะใช้เครื่องตัวนี้มากวดน้ำในเครื่องกรองน้ำของเบนว่าผ่านการกรองเครื่องกรองน้ำแล้วหั้นนะน้ำหาจะออกมาสะอาดส่ำใดบ่มีสีบ่มีกลิ่นหลายน้อยส่ำใดมาติดตามเบิ่งกัน สังเกตหลังจากที่เราต่อท่อระไดน้ำขึ้นมา สังเกตเบิ่งน้ำที่ออกมาจากท่อเลย มีความเป็นน้ำสีเหลือง แถมมีกลิ่นเหม็นอีกหน่อยนึง เบิ่งหมู่เบนกับผ้าเดี๋ยวนิ่งเดี๋ยวว่ามึงลองไปดมกลิ่นเบิ่งนูกลิ่นเหม็นปานใด ตอนนี้เราก็ได้ตัวแทนมาดมกลิ่นน้ำเนาะมากวาดเบิ่งกลิ่นว่ามันเหม็นแท้บ่น้ำที่บ่ได้ใช้มาโดนนี้เวลาเราไดขึ้นมานี่ มันมีกลิ่นวิลสัตว์เป็นแนวใดเบิ่งแต่เฮากรองใส่กะคุเนาะก็ฮู้ว่าสีมันมีความทั้งเขียวทั้งแดง หลังจากเย็นใส่คุปะไว้เฮาก็สิต่อเข้าเครื่องกรองน้ำที่เฮาได้ออกแบบมา ตอนนี้กำลังเฮ็ดการต่อท่อน้ำ หลังจากที่ต่อท่อเข้าเครื่องกรองแล้วมันก็จะไหลผ่านออกมานะนี่ หมู่เบนก็พาเดี๋ยวว่าโอ้ยมันแตกต่างกัน แต่ถ้าอยากเห็นความแตกต่างต้องเบิ่งตอนต่อไป แต่ตอนนี้อาจารย์กำลังสิกวดค่า พี เอช และค่าต่างๆของน้ำที่เฮาได้มาทำอิฐหั้นนะ เบิ่งน้ำเขียวๆนี่ มันมีค่าความเปื้อนเท่าใด ตอนนี้อาจารย์เพิ่นก็ใช้เครื่องมือที่ทันสมัยมากวดค่าธาตุความเปื้อนความสะอาดของน้ำได้เรียบร้อย อันนี้จะจะเป็นน้ำที่ผ่านเครื่องกรองของเว้นออกมา เบิ่งแต่สีความแตกต่างเนาะทุกคน
แม่น
มาสังเกตได้เลยว่ามีความแตกต่างกันแฮง ตอนนี้อาจารย์กำลังจะกวดค่าน้ำที่ผ่านเครื่องกรองของเฮาออกมาได้สะอาดงาม บ่ว่าจะเป็นสีเป็นกลิ่นจะมีค่าเท่าใด สรุปแล้วเครื่องกรองน้ำของเฮาก็ได้ผ่านเป็นที่เรียบร้อย บ่ว่าจะเป็นการกรองสีกรองกลิ่น และก็เฮ็ดให้เห็นถึงความแตกต่าง ถ้าไผอยากนำเอาไปใช้ก็นำเอาไปได้เด้อ ตัวนี้แม่นเครื่องกรองน้ำกลุ่มสองเพิ่นกำลังได้อันต่อท่อเข้ามาเนาะ ปรากฏว่าท่อมีรอยรั่วแล้วก็รอยแตกแบบน้ำมันบ่ไหลผ่านออกมา เพิ่นก็ได้พาเดี๋ยวเฮ็ดการแก้ไขเฉพาะทางของพวกเพิ่นไปก่อน สรุปแล้วเครื่องกรองน้ำของเพิ่นก็ได้กลับเอาเมื่อแก้ไขน้อยหนึ่งแล้วจะกลับมาเป็นเครื่องกรองน้ำที่ดีใหม่ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการปรับปรุง เดี๋ยวจะกลับมาเป็นเครื่องกรองน้ำที่เจ๋งกว่าเก่า
สกัดน้ำมันจะแห้ง.